เอาต่อเนื่องไปที่สุราษฎร์ธานี ที่สุราษฎร์ธานีนี่มีประเด็นเลยครับ เมื่อวานนี้มีผู้ติดเชื้อเพิ่มขึ้น 7 ราย ที่บอกว่าเป็นประเด็นเพราะ 7 รายเนี่ยมาจากผู้หญิงคนเดียว คือผู้หญิงคนนี้เป็นผู้ที่เดินทางมาจากจังหวัดสมุทรสาคร มาเที่ยวที่สุราษฎร์ธานีแล้วไปอยู่กับครอบครัวนี้ ครอบครัวนี้มี 6 คนนะคุณผู้ชมฮะ ติดทั้ง 6 คนเลย ผู้ว่าสุราษฎร์เมื่อวานตอนที่ท่านแถลงท่านบอกท่านไม่เข้าใจอ่ะ ผู้หญิงคนนี้เนี่ย มาทำไมที่สุราษฎร์ธานี คือมาจากพื้นที่เสี่ยง ถ้าจะมาก็ต้องกักตัวทำไมไม่กักตัว นี่ทั้งขึ้นเครื่องบิน ไปตลาดไม่รู้กี่แห่ง ไปไม่รู้กี่ร้าน แล้วก็ไปห้างสรรพสินค้า คือทำแบบนี้มันทำร้ายคนสุราษฎร์ธานี ทำลายความหวังและความสุขของคนสุราษฎร์ธานี นี่แหละตัวอย่างของคนที่ไม่รับผิดชอบต่อสังคม
ซึ่งผมเองก็ไม่เข้าใจว่า เขามาสุราษฎร์ธานีทำไม ในขณะที่สถานการณ์ ยังไม่คลี่คลาย เขามาทำไม เขาเป็นคนที่ ไม่รับผิดชอบต่อสังคม เห็นแก่ตัว มาจากพื้นที่เสี่ยงแทนที่จะเข้ากักกันตัว 14 วัน ตามมาตรการของจังหวัดสุราษฎร์ธานี กลับออกมาไปเที่ยวตามสถานที่ต่างๆ ส่งผลให้ คนในบ้านติดเชื้ออีก 6 ราย รอผล การตรวจอีก 4 ราย และที่อาจจะแพร่ออกไปโดยที่ไม่รู้ตัวอีกเป็นจำนวนเท่าไหร่ก็ไม่ทราบ เป็นคนที่เข้ามาทำลายความสุขของคนสุราษฎร์ธานี คุณเป็นคนที่เข้ามาทำลายความหวังของคนจังหวัดสุราษฎร์ธานี
เมื่อวานนี้ต้องยอมรับอย่างหนึ่งคือคนสุราษฎร์เนี่ย ต่อว่าผู้หญิงคนนี้ค่อนข้างเยอะ คือมาจากพื้นที่เสี่ยงต้องรู้ตัวเองสิครับ ต้องกักตัว 14 วัน เพราะจังหวัดสุราษฎร์ประกาศก่อนหน้านี้แล้วใครมาจากพื้นที่เสี่ยงเข้ามาได้แต่ขอให้กักตัว นี่พี่ปูช่างผมก็คนสุราษฎร์ ก็ ดุเดือดเหมือนกันนะฮะ ต่อว่ากันเยอะเลยฮะ ทีนี้ก็จะมีสายการบินแอร์เอเชียนะครับ เที่ยวบินจากกรุงเทพสุราษฎร์ธานี FD 3239 เวลาบ่ายโมง 25 นาที วันที่ 28 ผู้โดยสารคนนี้เนี่ยนั่งที่นั่ง 6E ดังนั้นนับขึ้นไปข้างบน 3 ข้างล่าง 3 ขอให้กักตัวเองด้วยคุณเป็นผู้มีความเสี่ยงสูงนะครับก็ประกาศให้ทราบครับ
อืม